ครูยักษ์ มื้อนี้ตั้งใจสิขาย
ขายเสียด
ขายเศษนี่ ได้ยินข่าวว่าสิ เอาเงินไปตืมกันแต่งเมียบ่ครับ
แม่
โอ้ ลูกผู้ชายตัวจริง นี่แหละฮักแท้ มันต้องแต่ง บ่แม่นได้สิแตกเขาแล้วก็ปล่อยถิ่ม บ่แม่นน้ำแตกแล้วแยกทาง มันต้องมีความรับผิดชอบแบบนี้ลูกผู้ชาย อู้ น่ายกย่องสรรเสริญดีว่ะ ผู้สาวทางไหนล่ะ
ฮะ
ผู้สาวทางไหน
เอาเลยเหรอ
เออ สาวเรานี่ โอ้ ครับพี่น้อง เพิ่นสิ ขายเศษนะครับ แต่งเมีย บางคนอาจว่าสิพอแต่งอยู่บ่ โอ้ มันก็บ่ได้จักกี่บาทหรอกครับ แต่สิไปเติมเงินเจ็บเพิ่น แม่นบ่
แม่น
เออ เจ็บไว้หลาย นี่แล้วบักนี่ บักลง ครับพี่น้องครับ เศษของเพิ่นหัวตะกลับมาเอา พูดว่ามันแปะ หลายเดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
แปะหลายเดือนแล้ว มันก็ บ่ใครมีมา มาดูมันรถดูสวม <laughs> เรียนว่ากูอยาก
เดี๋ยวมันเต็ม
เออ มื้อนี้ตั้งใจครับ ตั้งใจแล้วเนี่ย ตั้งใจ
อันนี้ขอเบอร์ไว้เด้อเปิ้ล
บุ้ย ขอเบอร์ไว้ เออ
หาว่าเชนะ
หามาเชนะ กะว่างวดนี้สิขายแต่งเมียคนนี้ งวดหน้าสิป๋า
เอาก็ไม่
เอาไหม อุ้ย บักแมวพาเที่ยวครับ
อยู่บ้านตาบ่ล่ะ
เออ
ผู้สาวหลายในบ้าน
เออ ไปเอาบ้านตาน้ำตาเลยนะ ผู้สาวหลายเลยนะ ถามตาเบิ่งบ้านเพิ่นอยู่ไส
ว่าบ้านดินสุขาเนี่ย
เออ เออ ใกล้ๆ นี่ เออ หาให้เพิ่นเนี่ย แต่เพิ่นว่าเพิ่นจองไว้แล้วละ
เออ โอ้ เพิ่นมีในสายตาเพิ่นละ
ครับพี่น้องครับ เสือ แมวพาเที่ยวนะครับ เป็นอัลบั้มเพลงซิงเกิลแรกของเพิ่น แมวพาเที่ยว บ่ตาเปิดฟังแน่ แมวพาเที่ยว ครูยักษ์เอียรอดร้องครับ แมว เพลงเพิ่น ว่ากำลังฮิตตัวช่วงนี้ แมวพาเที่ยวนี่ หันว่าเฮ็ดเสียกะ เฮ็ดมาใส่แต่กับของมันนี่ไหม
เขาจองไปเบิดแล้ว
เออ เขาจองหมดแล้ว
บ่เฮ็ดใส่ตาแล้วนะ เออ บ่ตาลูกตาเนี่ย
เออ ต้องให้ตานุ่งได้ เออ
เก็บขยะแล้ว เออ ได้ว่า
เออ
นั่นตัวเนาะ
โอ้ มาจากเจ้าเหรอครับนี่ มาจากเจ้าแล้วมื้อนี้
สองเจ้านี่แหละครับ
นี่สองเจ้าพี่น้องครับ สองเจ้าพอดี เจ้าสุดท้ายแล้วนะ น่าสิเต็มรถ
ครับ
เออ มันก็ค่ำแล้ว ถามตาเบิ่งเพิ่นสมัครคนงานอีกบ่ คันได้ไปเสียดงานนำเพิ่นอยู่ได้อยู่ใกล้ผู้สาวเด้อ ได้อยู่ใกล้ผู้สาวได้เฮ็ดอยู่ใกล้เพิ่น
เอาอยู่นี่ละผมว่าเป็นนักร้องอยู่นี่ละ
ผมคิดว่าสมัยก่อนครับพี่น้องครับสมัยก่อนเนาะมันสิมีรถเขาเจ้ามาแลกเขาเอิ้นเขาเจ้ามาแลกของห้างแลกเศษของนี่ แต่ว่าบัดที่นี่ แลกบักนิ้วเด้บักนิ้วก็เอา บักนิ้วแล้วก็
คนเป็ดคนไก่เลย
กระดู กงัวกระดูกควายขนเป็ดขนไก่
นุ่นนู่นนี่เตี้ย
บักนุ่น แลกมีแนวแลกนี่พันเป็นพันแลกบ่เราเงินซื้อ เป็นไข่สีเจียมแน่ ยาสร้างแมวเป่าเนาะแล้วก็อันดีๆแน่นไปฮื้อ ผมงงอยู่นี่ว่าไปฮื้อไปใส่ตาไปฮื้อแม่
เขาเท่าแล้วไหม
เนาะ
ครับ
ไปฮื้อผู้อยากเคยเห็นไปฮื้อบ่ครับ
ขัน
ไปฮื้อตัวไปแปรไหมครับ
ตัวไปแปร
แต่ว่า
กินแซ่บไปได้ไปเลย
แซ่บทีเด้ บ่จี้ก็กินกับตำฮุงก็แซ่บดีแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเจ้าเกิดทันบ่ดอก อาจสิทันอยู่เนาะ
ทันอยู่
ทันอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีขายแล้วมีอยู่แต่ว่าเคยไปซื้อเส้นหนึ่งหวานคัก ใส่น้ำตาลคักมันบ่แม่นดอกเขาเจ้าอันนั้นเป็นชีพปลาอันนี้ปลาอีฮื้อก็บ่ฮู้ว่า มันเอาส่วนไหนของปลาหมึก มาแล่มาแพมาตาก เอิ้นปลาอีฮื้อก็บ่รู้
เหรอ
หรือว่ามันเป็นอีกพันหนึ่งวะฮื้อ
หาง่าย
อีกพันหนึ่งก็บ่รู้เนาะ มื้อนี้ก็ส่งฝนสิตกครับพี่น้อง มื้อวานนี่ย่อยปอกๆตอนช่วง5-6 ทุ่ม ฝนมาท่านนี่เหมือนเด้เห็นว่าผู้ยัก ช่วง เดี๋ยวนี้ช่วง
สองคนสิเกี่ยวเขาแล้ว
ต้นโอ้ยปลายฝนต้นหนาวมันวะ
รูปรอป่านนี้เดี๋ยวเราไปเก็บเศษน้ำก่อนเราก็ไปเก็บแล้วเนาะ เราก็อายผู้สาวตัวเรา
หมอนี่ผู้สาวหลายครับตาผมจะว่าฟังผู้สาวหลาย ประเภทผู้สาวนี่มีแต่คนงามทั้งนั้นล่ะอิจฉาอยู่เด้มันไปอิจฉาเพิ่นเด้
ลองมึงตัวคนรูปรออยู่
คนมันรูปหล่อ
บ่รอก็ขอแต่ว่า มีเสน่ห์
มีเลขบอก ตาบ่งวดนี้บอกพี่น้องแฟนคลับบ่ฝันได้ไปเลขอ่ะ
มาใช่ไหม
บ่ทันได้อยู่
ไม่มาปล่อยแม่
ปล่อยไหม ปล่อยไหม
ถือกันได้ไหม
เอา ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหยอกผู้หยังซื่อดอก พอดีตาเพิ่นแวะมาเอาพวกขวดพวก น้ำ ขวดน้ำเปล่าพวกขวดเครื่องดื่มแล้วก็ลังบอกลังเบียร์นะครับ เอา เบิ่งน้ำเพิ่นอยู่นี่ละ สิได้ตื้มกันอยู่ที่จัก20 บาทนะ โอ้ยพ่อแตงบ่นอเมียกูว่านี่ <laughs> ไปแล้วพี่น้อง
ขาดเท่าไรหรอก
ขาดว่าหลายดอก
ขาดอยู่900,000 กว่าบาท
บาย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 
บายบาย
เอา สุดยอดอีหลีว่ะตั้งแต่ว่ารถไม่นี่ บ่เบาน้ำไผ่ยังไงดิ พูดนะครับรถเพิ่นน่ะ
โอ้ก็มีรถส่วนตัว
ไปซื้ออยู่บ้านลุงพุ่นน่ะ
ฮะ
อยู่บ้านลุงพุ่นน่ะ
เท่าไหร่ล่ะ
ว่ามัน 15,900 บาทเงินสด ดาว 10,000ส่งเดือนละ1,400 6 งวด แต่ว่าสาขาก็มีหลายสาขาดอกอยู่ทาบ่อยู่ โพนพิสัยแล้วก็อยู่ยังบ้านผืนบ่คุยักแต่ว่ามันน้ำท่วมไปบ่ได้อีกอย่างสาขาหมู่นั้นเขาเจ้าบ่ให้เซ็น <laughs> บ่ให้ดาว <laughs> เอาพี่น้องไปแล้วครับ